สวัสดีครับ ก็ พบกับผมนายนะครับ ครั้งนี้จะมา cast เกม Happy Wheel นะ เย่ เพราะฉะนั้นจะมา cast เกม Happy Wheel นั่นแหละ ครับเราจะเล่นเป็น ผมจำได้ว่านี่เป็นลุงล้อรถใช่ไหม W forward downward Z Z โอเคตาม ทำไมมันไม่ไปวะ อ๋อ บนเหรอ เฮ้ย เฮ้ย Thunderbolt อุ้ย Thunderbolt อู้คอ แข้ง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  อีโอ้โหเจ๋งไง บล็อกอะได้ไปละ ลากขาใครมาด้วยวะเนี่ย อุ้ย แขน อู้ โอ้สภาพนี่โฉดมาก โอ้โหโฉดโฉด มาแล้วครับต่ออืย เราจะมาเริ่มนะ เฮ้ย ชนมันเอ้ย Thunderbolt โอ้โห เฮ้ยแข้งแข้ง สนับเข่าไปแล้ว เฮ้ยอืยเกือบ จิกลี่พับ โดดมาข้างล่างหลังครับ โอเคไปเรื่อยๆนะ กิริลิดามะโหกิริลิดามะ อุ้ยอุ้ยเท้าใครมาวะเท้าปิว เฮ้ยเข้ามาแล้ว อุ้ยเมื่อกี้ตัวอะไรอะ Final Showdown Final Showdown คือตัวอะไรเอ่ยนะ Visual Power มิวอ้วก พ่น พ่นคนพ่นคนมา โอ้ยอมก็ได้วะ ขออภัยนะครับ เอาด่านอะไรดี คาตีฟซับเวย์ แล้วก็ S Speed สาม ดี Jet Boy แล้วกัน ชื่อมันชื่อมันเท่ดีนะเจ็ตบอย เอ๊ะ ทำไมกัน อ๋อ ตัวมันอยู่บนนะครับ ครับเราไปแล้วครับโอ้โหเริ่มทะลุขึ้นมาครับเตะหน้าหัน อุ้ยกระเตะ ครับ อุ้ยเป็นไงล่ะเตะชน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  ชนเตะเตะ นี่กระทืบกระทืบ กระทืบขาหัก อะไร บินได้บินได้ อะไรฮะนี่ ปีน rocket launcher ฮะ ตึ้ง เดี๋ยวสักพักก็จะแตก โอเคไปต่อ วิ่งด้วยความเร็ว บิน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 อ้าวเฮ้ย อ้าว เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยสวยแล้วเฮ้ย ทะลุ อ้อมหลังเย้ชนะ แล้วก็ เอา เป็น The Car Thief นะ เอาเป็นพ่อลูกมั่ง เฮ้ยโหปั่นเข้า speed ปั่นเข้า speed เต็มที่ บิน บินที่ไหนล่ะ บินกับพื้นเลยสิ โอเคต่อ อ๋อยกหน้า หัวหัวแหวะแหวะ ไม่ยอม เราไม่ยอมหรอก เราไม่ยอม อุ้ยเป่าลมเข้าใหม่เฉย ขออภัยครับ โอเคเมื่อกี้รอดนะอุ้ยเอ้ยเอ้ย อือหือใส่ปินโอเคเล่นด่านอื่นเถอะ บี เอ็ม เอ็กซ์ Park สอง แน่นอน โอ้โห บี เอ็ม เอ็กซ์ Park เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหรอ บิน อุ้ย ขอนี่ ขอนี่ไปแต่ไกลเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย เอาไป โอเคมาต่อ โอเคมาต่อกัน เฮ้ย อุ้ย จำไว้ ข้าจะจำไม่เคยลืม ครับ โอ้ย แขน ไป ไปต่อ ขอไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แขนยืดยืด เป็นลูฟี่ ก็พูดไป มาต่อไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะ อุ้ย อ้าว ลูกปิวไปแล้ว อ้าว เหลือขาข้างเดียวยังปั่นได้อีก โห โคตรโหดอะ โอ้โห ตายเลย ตายเลยนะ มาต่อเอา Jet Boy X ไม่เอาดีกว่านะ เดี๋ยวผมไป View Level Replay ดีกว่า โอเค มาที่นี่เรียบร้อย เอาอะไรดีนะ สเตฟัน เรวดูได อะไรวะนั่นนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ก็จะงั้นเดี๋ยวผมต้องแบ็กกัน User Level อ๋อ อันนี้นี่เอง Wheel ดู Wheel แล้วกันนะ เอาใครดี
สั่งรถไม่ใช่เหรอไม่ใช่มาสั่งหุ่นยนต์ฮัลโหลเอ่อเมื่อวานนี้ผมออเดอร์รถมาไม่ใช่เหรอทำไม ฮะ เป็นเทคโนโลยีใหม่
โอเค เอาลุงล้อนี่ไป
หุ่นยนต์เอา วางสายเฉยเลย
ไหนไปทางนี้ ร่วงลงไปนี่ขาไม่หักอ่ะ
ตาย
นั่น
โดนโดนหลอกแดกเงินเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮ่อ อะไรวะนั่นนะว่าแล้วมันไม่มีใครเลทเลย ห้าดาวนี่อย่างห้าดาวเนี่ยค่อยนะ ค่อยน่าเล่น
อะไรอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
Don't move เหรอ
เอาละ นี่ละ
ไม่ไม่แตะแล้วมันจะไปถึงไหนเนี่ย
อร่อยที่สุดในสามโลก เอาไอ้นี่หน่อยฮอตฮอตดอก
เดี๋ยวก็ตีลังกาตายอ่ะ
เดิมอ่ะเอาไปไหมเฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องมาหา
โอ้ยขาขาไปแล้ว ไหนบอก don't move ไง don't move อะไรเนี่ย restart
ช่วยอะไร
ผมผม move เลย
อะไรลงไปวะเนี่ย ช่วยพองโอ้โหไม่ตำรวจไล่ตามกูแล้ว
อุ้ยแขนโอ้โห ท่านี้ท่าขับนี่เปรี้ยงทั้งตัวเลยเนี่ยโอ้ยยกขา ขาขาดสองข้าง
งานงอกตำรวจโอ้โห เอ็น เอส ซี อะไร
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Power Power Bomb
นี่นอกจากตำรวจ มีดาวเหลือแล้ว
โอ้โหเราล่วงมาขาหัก
โลกโกง ถามพวกเจ้าเป็นใครกันเนี่ย
แซดใช่ไหม เฮ้ย
เทคโนโลยีอนาคต
ขอแป๊บนึงนะ อ๋อเจ็ดแล้วก็ชิปแล้วก็ control
มาทันเวลาเนี่ยแย่แล้ว เอาล่ะไอ้เจ้าตัวประหลาดไหนมีอะไรที่เจ้าทำได้อีกมั้ง
เจ็ดแล้วก็ชิป ไม่ใช่เจ็ดเนี่ยหว่า Z Z shift control
อธิบายให้หน่อย
start Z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  shift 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 control control Z shift control
อัตโนมัติ
Z shift control อ๋ออ้าว space bar อ๋อ space bar เฮ้ย อือเอา โอ้ช่างเถอะ สวอตทรอยไม่เอาอ่ะ เอา P Y D U yourself เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มั่ว
รถรถจะเวอร์ขนาด
เฮอริต้าฮาร์ดโดเรชั่น
ในอนาคตวะเนี่ย ผมฟรี
สเกวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้านเองก็ได้
ฮ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออนั่นแหละทำให้คล่องกว่ากันเยอะ บ้านแล้ว
อะไรวะน่ะ โอ้โห
เดินเก็บสวยอะไรด้วยวะเนี่ย ก็ได้เอาเอาเอาใหม่ก็ได้
ตอนเลเวลสเปซบาร์
แน่เมื่อวานระบบอาจจะ
เฮ้ย
ก็ได้
ยอ
ไม่ได้ค่า
เอออ้าว ฮะ
เอาไปไล่ไล่
เฮ้ย แขนขาด เฮ้ย แขนแขนไปแล้ว ลองธรรมดาใช่ไหม โอ้โหครับตัวก็ มาอย่างสวยงาม
หมายความว่าไงเปิดสีเก่า
คิลเลอร์ โพโก้ไฟโพโก้ไฟโพโก้ไฟ
ๆไม่เอาสีนี้ไม่เอา เป็นสี มันเปลี่ยนสีมันได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยใคร ชนอะไร
โพโก้ไฟอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ย
เสียงอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ด้วยด้วย กระโดดข้ามเลย กระโดดข้าม ทำอะไรข้ามไม่ได้แล้ว
ลงไม่ลงอุ้ย
ด้วยโอ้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 ไปไปไปอย่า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 
หยุดงั้น พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ